อย่ากลัวการถูกปฏิเสธ เพราะมันคือบันไดสู่ความสำเร็จ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังใจทุกวัน ช่องเล็กๆนะคะ ที่อยากเป็นเพื่อนของคุณในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ วันนี้นะคะเรามาพูดกันตรงๆเลย อย่ากลัวการถูกปฏิเสธ เพราะมันคือบันไดสู่ความสำเร็จ หลายคนกลัวคำว่าไม่ กลัวถูกปฏิเสธ กลัวความล้มเหลว กลัวคำพูดที่ทำให้รู้สึกด้อยค่า เพราะมันเจ็บ และมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ดีพอ แต่จริงๆแล้วคำว่าไม่ คือบทเรียนที่ทรงพลังที่สุด ที่จะผลักดันให้เราเติบโต ให้เราแกร่งขึ้น ให้เราเข้าใจว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้น เบื้องหลังของความสำเร็จทุกอย่างล้วนมีเรื่องราวของการถูกปฏิเสธมาก่อน นักแสดงดังเคยถูกปฏิเสธนับครั้งไม่ถ้วน นักธุรกิจใหญ่เคยถูกปัดตกไอเดียหลายสิบครั้ง แต่พวกเขาไม่หยุด ไม่ยอมแพ้ และยังคงเดินหน้าต่อไป สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ เปลี่ยนมุมมองต่อคำว่าไม่ ให้มันกลายเป็นพลัง ให้มันกลายเป็นแรงผลักดัน ให้มันกลายเป็นครูที่สอนให้คุณกล้ากว่าเดิม เพราะทุกครั้งที่คุณถูกปฏิเสธ คุณไม่ได้แพ้ แต่คุณกำลังเดินเข้าใกล้คำว่าใช่มากขึ้นทุกที อย่ากลัวคำว่าไม่ จงภูมิใจที่คุณกล้าลอง เพราะคนที่ไม่เคยถูกปฏิเสธ คือคนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ขอบคุณนะคะที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไป อย่าลืมนะคะว่าคุณเก่งกว่าที่คุณคิด และคุณมีค่ามากกว่าที่คุณรู้ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ยังเชื่อในพลังใจทุกวัน